ประเทศนาโต้พังพินาศงบทหารเกลี้ยงใช้ผานทำศึกหมดสหรัฐสารภาพกำลังพลขาดวิกฤตต้องมีการเรียกผู้เกษียณแล้วกลับมาจากที่พันธมิตรสำคัญของสหรัฐอย่างกลุ่มนาโต้ค่ะซึ่งมีการเข้าไปเกี่ยวข้องกับสถานการณ์การสู้รบในหลายพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นยูเครนหรืออิสราเอลมีการส่งกำลังสนับสนุนทางงบประมาณกระทั่งยุทโธปกรณ์และก็ได้รับความเสียหายสูญเสียต่อประเทศเหล่านี้ทั้งสิ้นล่าสุดค่ะวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเว็บไซต์ Top War มีการออกมาเผยแพร่ข้อมูลที่บ่งบอกถึงสถานการณ์ของประเทศกลุ่มนาโต้และสหรัฐเองว่าเมื่อปีที่แล้วประเทศนาโต้ส่วนใหญ่ใช้เวลาน้อยกว่าระดับร้อยละสองแนะนำในการป้องกันเมื่อเทียบกับเปอร์เซ็นต์ของ จี ดี พี ของประเทศตามข้อมูลที่นำเสนอโดยอินโฟกราฟิกที่เผยแพร่เป้าหมายที่ตั้งเอาไว้สำหรับประเทศพันธมิตรที่จะใช้จ่ายอย่างน้อย สองเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ต่อปีในการป้องกันประเทศนั้นทำได้สำเร็จเพียง สิบเอ็ด ประเทศคือสหรัฐอเมริกา บริเตนใหญ่ โปแลนด์ กรีซ ฟินแลนด์ โรมาเนีย ฮังการี สโลวาเกีย และสามรัฐบอลติก ในเวลาเดียวกันส่วนแบ่งค่าใช้จ่ายทางการทหารที่ระบุสะท้อนให้เห็นถึงการจัดหาเงินทุนสำหรับการป้องกันประเทศของประเทศสมาชิกพันธมิตรและการมีส่วนร่วมในงบประมาณของนาโตซึ่งโดยรวมค่ะน้อยกว่ามากจากอินโฟกราฟิกค่ะที่มีการเผยแพร่จะเห็นได้อย่างชัดเจนว่าโปแลนด์ใช้เวลาส่วนใหญ่ของกลุ่มทหารทั้งหมดเพื่อจุดประสงค์ทางทหาร สามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี และของสหรัฐอเมริกา สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ในเวลาเดียวกันค่ะเมื่อคำนึงถึงความไม่มีใครเทียบได้ของ จี ดี พี ของสหรัฐอเมริกาและโปแลนด์ในแง่ปริมาณค่าใช้จ่ายของชาวอเมริกันในด้านวัตถุประสงค์ทางทหารนั้นสูงกว่าค่าใช้จ่ายของโปแลนด์ถึง ยี่สิบห้า เท่า ส่วนที่เหลือของรายการค่ะก็แสดงให้เห็นถึงแนวโน้มบางประการซึ่งภายหลังประเทศที่ได้รับการยอมรับให้เข้าร่วมนาโต้ยิ่งมีส่วนแบ่งใน จี ดี พี ของตนเองมากขึ้นเท่านั้นก็จะถูกบังคับให้ใช้จ่ายกับความต้องการทางทหารดังนั้นประเทศเอสโตเนียที่เป็นประเทศยากจนค่ะจึงอยู่ในอันดับที่สามในรายการตามมาด้วยลิทัวเนียและลัตเวียตามที่คาดไว้ตามมาด้วยโรมาเนียสโลวาเกียฮังการีและฟินแลนด์ส่วนแบ่งค่าใช้จ่ายทางการทหารของประเทศยุโรปเก่าก็ค่อนข้างที่จะต่ำฝรั่งเศส หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี เยอรมนี หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ สเปน หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ค่ะสิ่งพิมพ์ของอเมริกายังมีการรายงานด้วยว่ากองทัพอากาศสหรัฐกำลังประสบกับปัญหาเรื่องของการขาดแคลนบุคลากรและตอนนี้เนื่องจากการขาดแคลนบุคลากรกองทัพอากาศสหรัฐค่ะจึงมีความตั้งใจที่จะส่งผู้เกษียณอายุกลับเข้าประจำการพวกเขาสามารถกลับไปเป็นนักบินเจ้าหน้าที่ควบคุมการจราจรทางอากาศหรือตำแหน่งอื่นๆได้ คำสั่งการบินประกาศรับสมัครเพิ่ม หนึ่งพัน คนจากบุคลากรทางทหารที่เกษียณอายุราชการ โปรแกรมการกู้คืนผู้เกษียณอายุสู่หน้าที่โดยสมัครใจ หรือที่เรียกว่า วี อาร์ อาร์ เอ ดี ถูกสร้างขึ้นเพื่อจุดประสงค์นี้โดยเฉพาะ โครงการนี้ไม่ใช่ครั้งแรก แต่เคยเกิดขึ้นแล้วในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ และเกี่ยวข้องกับการสรรหานักบินเท่านั้น ขณะนี้ค่ะเนื่องจากการขาดแคลนบุคลากรอย่างมาก ความเชี่ยวชาญพิเศษทางการทหารอื่นๆ จึงถูกรวมไว้ด้วย โปรแกรม วี อาร์ อาร์ เอ ดี เป็นวิธีการเชิงกลยุทธ์ในการดึงดูดผู้มีความสามารถที่มีประสบการณ์ โดยใช้ประโยชน์จากทรัพยากรอันมีค่าของบุคลากรทางทหารที่เกษียณอายุแล้ว รองผู้บัญชาการทหารอากาศสหรัฐ ฝ่ายบุคลากร พลโทแคโรไลน์ มิลเลอร์ กล่าวว่าผู้เกษียณอายุราชการ ซึ่งจะได้รับการดำเนินการตามใบสมัคร จะสามารถเริ่มปฏิบัติหน้าที่ได้ภายในเวลาประมาณ สี่ถึงหก เดือน นับจากวันที่กลับเข้ารับราชการ ความเคลื่อนไหวของกองทัพอากาศสหรัฐค่ะ เกิดขึ้นหลายเดือนหลังจากที่กองทัพอากาศสหรัฐ ประกาศว่าล้มเหลวในการบรรลุเป้าหมายในการรับสมัครเมื่อปีที่แล้ว นี่เป็นครั้งแรกที่ความล้มเหลวดังกล่าวเกิดขึ้น นับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง จากนั้นกระทรวงกลาโหมค่ะ ก็ตระหนักถึงการมีอยู่ และขนาดของปัญหาในการสรรหาและรักษาบุคลากร